บัดนั้น ติดเครื่องก็เปิดไฟหาหลอกเก็บก็บ่ได้เว้าอีก มันอยู่ตามดินตามนั่นกรอบที่มันบ่ลงมันมันบ่ลง
ในหัวเยืองมาพี่ในหัวเยืองจะตีมันก็ไปหาตีนแหละ
มันมาอยู่ใต้ร่มเออ โอ้ เต็มหมด
เต็ม
นอนนิ่งนิ่งอย่างนั้นเนี่ยพวกนี้เหนื่อยมั้ง
โอ้ยเดี๋ยวก็มา หัวมันคาบเกือบแล้ววิ่ง
นี่ สามสี่สามสี่เอ้าเอ้าเอ้า
นอกเหนือจากพวกลงก็บ่ได้ น้อยเนาะเยอะ
โอ้ไหลลงไหลลง
แต่ทำแบบนี้ดีมันไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย
น่ะน่ะดูถูกต้อง
ย้อมมันจะว่าปีกมันน้อย
ไม่น่าจะยกลำโลดเนาะ เอ้าสองแล้วรู้นั่นสองแล้วเอ้าเอ้าลงมาสองแล้ว เนี่ยหน้าหน้าข้าง ข้างขวดอ้ามาอยู่นอกกระป๋องสองสามเลยนู่น โน่เห็นไหมแก้ว เนี่ยดูดู มันลงตามมือที่เออดูตามเออ
เออตามหลุม
โน่นไปอยู่ข้างนอกเห็นไหมนู่น นอก
อัดดินแน่นๆ
เออมันอยู่นอกกระป๋องเลย
หมอนี่เป็นยังลงยากแค่นี้
เฮ้ยมันดูดเด่นบ่ ดูดในข้างกระป๋องอ่ะ
ดูดูขางบอง
เออนั่นแหละ จะได้ขึ้นเลยอีกเลยนะ เนี่ยโอ้ ไอไอไอ้ยี่พวกเหี้ยนี่ก็มามากินเนี่ย เออ เออ
กินคือกันกับอัน ในมือกินคือกันกับอันกินจิหล่อเนาะ
อืม คือกันกับพวกจิ้งหรีดพวกนี้แหละ
อืม
ปากไอ้กองกองหินเนี่ยหินอยู่หนาๆเพราะว่ายังไม่มีก็สี่ห้าตัวกองหนึ่ง เห็นเห็นก้อนหินกระดุกกระดิกเคลียร์ดู
แล้วก็นี้ก็เคลียร์ดูสี่หานู่นแหละ
สี่ห้าเข้าไปอยู่นู่นนู่นนู่นทางนั้นน่ะนู่นนู่นนู่น
แล้วบัด ไอ้นั่นมันยุดมาจะก็ไอ้ล็อกเอ็กมัน
มันสิหยุดอยู่ว่ามื้อนี้น่ะ
เนี่ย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 
เฮ้ยมันลงขาง
เนี่ยมุดอีกแล้วตัวนี้เนี่ยมุดแล้ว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 
ขาง
เดี๋ยวกับผู้หานี่วิ่งลงเลยนี่
เออ
อืม
ครบ
ถ้าเก็บเอานะยังบ่ได้ซ้ำนี่อย่างไหน
มันหัวได้กันไหม
น้อยหัว
เก็บไม่ทัน
เออไม่ทันหรอก
ไม่ทันมันเยอะมาเยอะแบบนี้ไม่เต็ม
เพราะว่ามันเห็นไฟแล้วมันก็บินบางตัวมันก็บินขึ้น
มันเหนื่อย <coughs> เออขึ้นลงขึ้นลง
ได้สี่นาทีเลย
อันนี้มามาหาควายแล้วก็โป๊ะเลย
มันหมูนะหมูตี เออมันมาไอ้คนเหมือนกันเลยมันหมู
นี่นี่
เออถ้ามันก็มันหมูไม่วะ
ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อน
เราคารุ่นได้
โอ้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 เรามันมาเนาะ
อืมยังมาแดงอยู่นะมา
ว่ามันกันหยาบเรื่อง
โอ้โอ้
ข้างข้าวย้อมอยู่ว่าข้างข้าวไม่มีเชิญเลยแหละ
โอ้ โอ้ นู่นนู่นเลยลงนู่นนู่นนู่น ลังคาก็เอาแล้วโชว์เป้าโชว์เป้าเนาะ
ครึ่งเลยบ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครึ่งละ
รออีกแป๊บ <laughs> น่ะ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 เห็นไหมแก้วนะนะนอกกระป๋องอีกแล้วนะนะ
เพราะว่าผมพุดมันอะไรมันดินมันบ่น่ะแจกโบะ
อืม อ๋ออ๋อ
เพราะว่ามันมาลงมาเยอะแล้วมันเอาดินลงด้วยไงผมเอาดินลงด้วยเลยเตียนหมดเลย
เออ มันก็เลยเออมันก็เลยโบ
โบะเลยแหละทีนี้
โอ้ โอ้
เขาบอกให้ขุดอยู่แต่หลายมื้อเลย
ขุดเต็มหมดเลยเนี่ย นู่น
มันดุดมันดุดอยู่นั่นแหละมันซ่อนไว้หั่นแหละ มันจะไปในเสีย
อยู่บ้านเราเห็นเนี่ยนะ
<laughs>
มันก็จุด
มันจะหู้นี่ฟังนั่นนั่นนั่นฟังดูเลยดูของแกของแกแกแก
มันขึ้นมาได้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
โอ้ เนาะ
อันนี้ก็เป็นว่าเวียดลงมันนี้เองนะ
แสดงว่าบ่ใส่กางเกง
ฮะ
เต็มมาที่ว่าใจมา
ฮะ ไม่มา
น่าไม่เคย
ใส่ไม่มาแล้ว
ได้นะ
เขาไปเขาไปไหนน้องบอกว่า
เขาไปไหนเขาอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ เห็นรถขึ้นไปสองคันไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ เขาไปไหนกัน
รู้มันไหนก็เลยที่
อยู่แต่ ถ้านั่นไปเขาละถ้วยดิ
หืม
นี่อย่างนี้
อืม
ได้มาพอได้มันมาเก็บไว้นะ
เดี๋ยวจะเว้ยเยอะมันมาแก้บอกก็ได้ เนาะ
อาจารย์ว่าแต่ว่าไม่
อิ่มไปจังเอาให้เขา
แก้ว ตุ๊กขึ้นเลยตุ๊ก เริ่มขึ้นเลยตุ๊กเอ้ย
เอาคืนนะเฮ้ย
เดินมาเข้ามาเจ้าออกเนาะ
อืม อืม
ตื่นแล้วก็เอากิน
เป็นล้านเป็นล้าน
ยังใครเฮ้ยนะ
เลยเรื่องขาก็มัน มันไม่มีได้เลยมัน
ใครไม่ยังเฮ้ยนะ
อืม
เลยอยาก
ใครไม่ยังเลย
ไม่วันนี้ว่าวันนี้ก็ใส่น้ำมันใต้นี่ไม่ใต้ที่อุ้ยมาคือขึ้นไปแล้ว ดูดู
เอาไว้คิดว่าถ้าไม่ได้น้ำมันหวานเลยคิดว่า
ไม่ถ่ายวิดีโอเลย
มาเหมือนกับแมงปัดเลย
<laughs> เต็มจริงๆเลยเยอะจริงๆเลย แป๊บเดียวจะเต็มอีกแล้วหลุมอ่ะ
จะเต็มแล้วนะ
นี่เต็มไปแล้วเนี่ย
ต้องมาพร้อมเลยดีไหม
นี่ไอ้ทำต้องมาปลอมมันเลย
ที่เขาเอาดิ
มันไม่เลยไม่ใช่ชัดว่าเป็นรูอะไรนะ ไม่ใช่เออ
ตอนนู้นอัดวิดีโออยู่เนาะ
อัดเราแรงทั้งคืน ไม่ก็ยัง
ตั้งแปดนาทีข่อยเห็ดให้เพิ่น
อืม เช้าขึ้นมาด้วยเช้าขึ้นมาดู
โอ้ยมือมีแต่ปูน จักโลนี่นะ
ป้าแมงซอนพี่น้องเอ้ย
ติดเบิ่งได้บ่
ได้นอกสามสี่โล
อืม
สามสี่โลเนาะอืม
หรือว่าเป็นย้อม <laughs> หนังเลย
มันมาแต่ใส่นกกระดอกกระเดียแท้ อืม มีแต่เบไข่
ไม่ใช่กล่องนะอาจารย์นำพะเฒ่ามีอยู่บ่
เต็ดเองเป่ง
กุญแจสิบนะ